ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรตีนเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร ควบคุมหรือลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพทานง่ายอร่อยอิ่มท้อง ไม่มีไขมันทราน แคลอรี่ต่ำไม่มีน้ำตาลโคเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถรับประทานแทน หนึ่ง มื้ออาหารได้เลย หนึ่ง ห่อมีสารอาหารครบ ห้า หมู่ ให้พลังงานเพียง หนึ่งร้อยสิบ แคลอรี่ ส่วนผสมประกอบด้วยหญ้าหวานสมุนไพรแคลอรี่ต่ำมากให้ความหวานแทนน้ำตาลโปรตีนสูงจากไข่ขาวถั่วเหลืองถั่วลันเตาเสริมสร้างกล้ามเนื้อและส่วนที่สึกหรอวิตามินรวมมากมายทั้งวิตามิน C B หนึ่ง B สอง B สาม B สี่ และ B หก มีแคลเซียมดูแลกระดูกและข้อต่อมีใยอาหารและอีกมากมายดื่มแทนอาหารมื้อไหนๆทานพร้อมผลไม้ก็ได้หรือจะทานเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายสุขภาพดีแถมไม่ต้องกลัวอ้วน บริษัทยูมิพัฒน์ได้มีโปรโมชั่น พิเศษสุด ซื้อได้ในราคาสมาชิก ซื้อหนึ่งกล่องแถมฟรีอีกสองกล่อง เลือกซื้อ รสชาติชาเขียว แถมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโลเอโลบำรุงร่างกายสำหรับสุภาพสตรีจากภายในสู่ภายนอกผิวขาวกระจ่างใส กระชับสัดส่วนของร่างกายราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อรสชาติผลไม้รวมแถมฟรี ผลิตภัณฑ์ เสริมอาหาร ปรีเมอร์ รีเมอร์บำรุงสายตามีลูทีนผสมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อรสชาติช็อกโกแลต แถมฟรี ยูมิโกพลัส หนึ่งกล่อง ยูมิโกพลัสเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกาย ต้านความเสื่อมของร่างกาย
สั่งซื้อได้ที่ดิฉัน นางสาวช่อผกา สำราญ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด เก้า หก ห้า หนึ่ง แปด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช่อผกา สำราญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ